สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ Chawit Channel พบกับผมนายชวิตนะครับ วันนี้ อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองเหล็กครับ นะ วันนี้มาเจอกับ อ่างล้างมืออีกรูปแบบหนึ่งครับ นี่น่าสนใจมากครับ และดูคลาสสิกแล้วก็ เอาหน้ากากออกดีกว่า ดูดูสวยนะครับนะ เป็น งานไม้นะครับ อ่างกระถางกระถางดินเผาแล้วก็ ไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนิดนึงครับ ครับนะ สวยมากครับ นะเป็นกระถางล้างมือนะครับ ของโรงเรียนบ้านหนองเหล็ก นะกองทัพบกอุปถัมภ์นะครับนี่ เป็นงาน โหไม้ใหญ่นะครับ ใช้กระถาง ดินเผานะครับ เจาะ ตรงกลางนะครับ ใส่ก๊อก ฝังแอบไว้กับไม้นะครับ นี่ นะครับ สวยงามมากครับนะ ในการออกแบบนะครับ นี่ไม้ นะครับ นี่ ก๊อก ก๊อกก็สวยครับก๊อกเป็นโค้งๆนะครับ นี่มีที่วาง สบู่ล้างมืออย่างดีครับ นี่ สวยงามครับ การจัดบริบท ได้ร่มรื่นมากครับนะแล้วก็อ่างล้างมือก็ออกแบบได้เข้ากับบริบทได้ดีมากเลยครับ ก็ ฝากเป็นอีกแนว แนวทางหนึ่งในการทำอ่างล้างมือครับผม ตอนนี้นะครับท่านประธานเครือข่ายท่านผอ.สงวนคำลอยนะครับนะแล้วก็ท่านผอ.โรงเรียนบ้านหนองเหล็กกองทัพบกอุปถัมภ์ครับท่านผอ.สุพจน์ บุญแย้มนะครับกำลังสาธิตการล้างมือนะครับ นี่เป็นอีกอ่างหนึ่งครับ ของโรงเรียนบ้านหนองเหล็กนะครับ สวยงามครับออกแบบได้เข้ากับบริบทนะครับ มีการเอาไม้เก่าๆนะฮะมาประยุกต์ใช้อย่างดีเลยนะครับ มีสบู่ เหลววางเอาไว้มีผ้า เช็ดมือสีสันสวยงามสดใสนะครับ เข้ากับวัยเด็กๆประถมของเรานะครับ นี่ครับเป็นการออกแบบที่ น่าสนใจครับ ขอบพระคุณพรีเซนเตอร์ วี ไอ พี ครับท่านผอ.สงวนคำลอยและท่านผอ.สุพจน์บุญแย้มเป็นอย่างสูงยิ่งครับขอบพระคุณครับที่หนึ่งครับตรงนี้ตรงนี้มีหลังคาด้วยครับ น่ารักดีครับ นี่ครับผม ก็ สวยงามครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งติดตามชมคลิปต่อไปด้วยครับขอบพระคุณมากครับ